สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K กับวันนี้ครับอีเวนต์ของ Treasure Map นะครับ Treasure Map เดือนนี้ครับเป็น Treasure Map รูปแบบใหม่ด้วยนะ เพราะเป็น Treasure Map นะครับที่จะไม่มีรองบอส จะมีแค่บอสใหญ่กับบอสลับนะครับ แล้วก็เดือนนี้เป็น Treasure Map แบบฉลอง 11 ปีนะ เรือของเรือทองของนิวเวอร์แล้วก็เรือเงินของแกรนด์ไลน์นะครับรางวัลสูงสุดอยู่ที่ 15 ล้านนะ ส่วนมือใหม่นะครับ เรือไม้หรืออิสบูนะครับ ก็อยู่ที่ 10 ล้านเหมือนเดิมนะไปครับไปลุยกันเลยครับ ซอมบี้ลัสนะครับ ก็มีมากมายหลากหลายนะครับเบลตี้ลาเทเชอร์คูเบรฟโซ7บาท 7K FGO ดักบอลนะครับ มาครับ ซึ่ง Treasure Map เดือนนี้ที่พูดไปนะว่าไม่มีรองบอส เพราะงั้นการจัดทีมเนี่ยก็จะมีแค่ 2 ทีม การเล่นก็จะไวขึ้น แล้วก็ ค่อนข้างจะไวขึ้นด้วย แล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันการันตีเลยว่ายังไงคุณก็ตกช่องนกแน่ๆ ไม่ว่าคุณจะได้กี่แต้มก็ตามนะ เพราะงั้นเดือนนี้ดีมากเลยนะ ทั้งเรื่องของ รองบอสที่เปลี่ยนไป คือรองบอสถ้าหากเราตกช่องรองบอสนะ เราไม่ต้องสู้ คือมันสามารถ skip ได้แต้มได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของนกเนี่ยเห็นไหมมันก็ได้ง่ายขึ้น เรื่องของการ์ดด้วย การ์ดก็ได้ง่ายขึ้นด้วย คือทุกอย่างมันดูง่ายขึ้นทุกอย่างนะครับ มาครับเริ่มมาจากบอสลับนะครับพุดดิ้งจังนะครับ ผมใช้ทีมนี้ครับ นี่เลยครับ ทีมผมนะครับก็จะเป็นทีมแบบไร้ตัวใหม่นะครับ เพราะกาชาฉลองเปิดไม่ออกเลยครับ <laughs> ซึ่งทีมผมนะครับก็จะมีเป็นคิสอาคาราสึนะครับกับมอลเล่นะครับ6ดาวของ Treasure Map ตัวนี้สามารถล้างช็อตได้กัปตันสามารถการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายได้นะ เพราะตรงบอสนะครับจะมีไอตรงกลุ่ม2ของบอสนะครับจะมีการเพิ่มเวลาของไม้ตายแถวบนไปถึง5 turn ด้วยกันนะ เพราะงั้นก็เลยเอาตัวเนี้ยเอามากันนะครับ ถ้าหากไม่มีคุณใช้เป็นไอ้เจ้าโคอาล่าของ Treasure แบบวันฮาโลวีนก็ได้ แต่ คุณต้องหาตัวละครเอามาล้างช็อตเองนะ เพราะโคล่าล้างช็อตไม่ได้ แต่ตัวนี้คือเหมาะมากๆ ล้างช็อตได้สามารถการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายได้ด้วยนะ support ไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็มีเป็นรุจินะครับรุจิคาคุนะครับ6ดาวของ Treasure Map นะครับสามารถทำการล้างของ
下で船が見つからねえはずだ。破壊しておこう。あしに任せろ。
ลดโจมตี แล้วก็ล็อกค่า chain ได้ถึง7 turn ด้วยกันนะครับ ซึ่งกลุ่ม2เนี่ยเจอทั้งลดโจมตีทั้งล็อกค่า chain คือตัวนี้ก็โคตรเหมาะมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่สามารถ buff ล็อกค่าล้าง buff ล็อกค่า chain ได้7 turn เนี่ยก็จะมีเป็นลุงนกอีกตัวหนึ่งนะ ส่วน 5 ดาวใหม่ของรอบนี้มันอวยแค่ตัวเดียวของด่านนี้คือจินเบนะครับ จินเบเนี่ยมันสามารถล้างของ buff ไม่ตายกับล้างของ buff ไม่กัปตันได้ จินเบเอามากดตอนไหนวะ <laughs> จินเบมันใช้ตอนไหนเนี่ย ผมไม่มีจินเบ จินเบเอาไว้ใช้กดตอนบอสนะครับ เพราะบอสจะมีการใบ้กับตันนะครับ ก็เอาจินเบมาไว้ล้างของใบ้กับตันตอนบอสนะ มีเป็นลุงหนอนนะครับ ลุงหนอนนะครับ ผมเอามาเพื่อทำการ buff คือจริงๆนะลุงหนอนมันสามารถล้างเกราะผ่าครึ่งได้ ใช่ไหมเออใช่ <laughs> เออใช่ จัดเองงงเอง ใช่ แล้วก็เพื่อนนะครับใช้เปเจ้าลุจิโซโลใช้เป็นร่างของลุจินะครับ ซึ่งลุจิเนี่ยก็สามารถล้างของเกราะผ่าครึ่งได้เหมือนกัน เพราะงั้นลุงหนอนผมใส่มาไม่ใช่เพื่อทำการล้างของเกราะผ่าครึ่ง เกราะผ่าครึ่งเนี่ยใช้ไอ้เจ้าลุจิล้างได้ แล้วก็จะมีการล้างของช็อตได้ด้วยนะ ล้าง2อย่างนะครับ ลุงหนอนผมใส่มาเพื่อทำการ buff ให้มันแรงขึ้น เพราะทีมนี้ damage มันน้อย buff ของลุงหนอนเนี่ยมันแรง มันเป็น buff ของเอฟเฟกแก้ว แล้วก็จะมีการกางอาณาเขตด้วย เพราะงั้นลุงหนอนไม่ได้สำคัญมาก ใส่มาเพื่อทำการ buff ให้มันแรงเฉยๆนะครับ support ก็มีก็ใส่ไป ไม่มีก็ไม่เป็นไร ทำการเปลี่ยนแก้วตรงสีเฉยๆนะ แล้วก็มีเป็นพี่พอมสกี้นะครับ พอมสกี้สามารถล้างของใบกัปตันได้ ถ้าหากคุณมีจินเบคุณใส่แทนพอมสกี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีเป็นพี่ โทสะนะครับ โทสะนะครับสามารถทำการ buff ของเกราะผ่าครึ่งได้นะ เพราะบอสนะครับเมื่อบอสตายไปนะครับ ก็จะมีการทำ damage ใส่เรานะครับ อยู่ที่ 80,000 นะ มันกันแทบไม่อยู่เลยถ้าหากเป็น support ตอนแรกผมใส่ support ตัวเนี้ย เอามาลองกันดู ซึ่งมันกันไม่อยู่ เพราะ damage 80,000 เลือดเราเหลือน้อย เพราะกลุ่ม2เนี่ยจะมีการตัดเลือดของทีมเราลงไปถึง 70% นะครับ เพราะงั้นเลือดเราน้อย การ damage 80,000 ไม่อยู่ ผมเลยต้องใส่เป็นไอ้เจ้าโทสะใส่มาทำให้ละอากัน damage ส่วนนี้ได้ แล้วก็เงื่อนไขของรุจิคือต้องมีพวก tag ของพวกกองทัพเรือ หรือพวกรัฐบาลโลก CP0 CP9 3 ตัวขึ้นไปก็ทีนี้มีครบเลย จริงๆก็มีเกินด้วยซ้ำเพราะมีทั้งรุจิโทสะพอมสกี้ลุงหนอนก็คือว่าเกินอยู่แล้วนะ จริงๆคือ 2 ตัวเพราะนับตัวของรุจิเป็น 1 คุณหาเพิ่มอีก 2 ตัวเงื่อนไขครบรุจิถึงสามารถล้างของช็อตได้ด้วยนะครับปะลุยกันเลยครับ แล้วผมลืมพูดเกี่ยวกับ support ลุงหนอน ผมใส่เป็นไอ้เจ้าชิกิ ชิกิบอสแคสตัวฟรีสีแดงนะครับทำมาเพื่อทำการ buff ของโจมตีให้กับสายหน้ากากนะ เพราะทีมนี้ไม่มีตัว buff โจมตี ผมเลยใส่เป็นชิกิ support ซึ่งเป็นชิกิตัวฟรีนะ คุณไปฟาร์มมากันได้นะครับ เริ่มมานะครับ อย่างแรกเลยนะ ผมจะทำการเก็บ skill ของ VS ของรุจิก่อนนะ โดยการกดอย่างเงี้ย เนี่ยกดไปเลยอ่ะ คือแบบกดข้ามไปเลยนะ มันก็จะเป็นการเก็บแก้วของเนื้อให้นะครับ ก็จะได้เยอะหน่อยนะ กลุ่ม2นะครับ ก็เจอกับพุดดิ้งนะครับทำการเปลี่ยนแก้วเป็นแก้วช็อตนะครับลดโจมตีทำการล็อกค่า chain นะครับ อยู่ที่7 turn ลดโจมตี5 turn นะครับก็ใช้เป็น คู่ก่อนครับคาราสึก่อนครับ คาราสึทำการล้างของช็อตนะครับแล้วก็ใช้เป็นคาคุรุจิครับกดไม้ตายไปครับ ทำการล้างของลดโจมตีและก็ล็อกค่า chain ลงไปนะครับแล้วก็โจมตีได้เลยครับตรงนี้ ก็ตัว damage เนี่ยจะมีแค่4ตัวแถวบนนะ2ตัวแถวล่างเนี่ยจะไม่มี damage นะครับเนื่องจากมัน ไม่ตรงสีตรงสายของกัปตันนะครับแต่4ตัวแถวบนเนี่ยก็ตรงสายตรงสีนะเพราะงั้นก็จะมี damage แค่4ตัวบนนะครับ2ตัวล่างไร้ damage นะครับ แล้วก็บอสนะครับพุดดิ้งจางอีกรอบนะครับแพ้ทางสายหน้ากากด้วยนะพุดดิ้งเนี่ย เจอช็อตนะครับ เจอช็อต เจอใบกัปตันนะครับเรือแมรี่สามารถช่วยลดได้แต่จริงๆก็ไม่ต้องก็ได้เพราะไอ้เจ้าพอมสกี้มันล้างได้6 turn อยู่แล้วเพราะงั้นก็ไม่จำเป็นต้องใช้เรือแมรี่ก็เนี่ยชิกิครับชิกิทำการ buff โจมตีให้นะครับซึ่งไม่แรงหรอกแค่ 1.3 เท่าแต่มันก็ช่วยได้และแถมเมื่อกด skill ของลุงหนอนก็จะมีการ เพิ่มความแรงของ buff โจมตีให้ด้วยนะ เปิดด้วยนะครับพอมสกี้นะครับ ใช่พอมสกี้นึกว่ากดผิดคือภาพขึ้นจะเป็นโทสะ <laughs> พอมสกี้นะครับทำการล้างของใบกัปตันนะครับ แล้วก็เป็นโทสะนะครับทำการ buff นะครับของเกราะผ่าครึ่งแล้วก็เพิ่มความแรงของไอ้เจ้า buff โจมตีพื้นฐานนะครับเกราะผ่าครึ่งไปนะ แล้วก็เป็น ลุงนอนครับ ลุงนอนครับเพิ่มความแรงของ buff โจมตีครับ buff เอฟเฟกต์แก้วให้นะครับซึ่ง buff โจมตีตอนนี้เพิ่มไปเป็น 1.69 เท่าโอเคก็แรงขึ้นนะ แล้วก็รุจีนะครับกดไม้ตายครับล้างช็อตนะครับ แล้วก็กดลากลงมาครับ ลากลงมา แล้วก็โจมตีได้เลยครับก็ combo ก็คือว่ากดรุจิเปิดปิดด้วยไอ้เจ้าคาราสึนะครับจริงๆรุจิตัวเดียวก็จบไปนะในเวลน้อยๆนะครับ และผมเพิ่งรู้ว่ามันมี skill นี้ด้วย เนี่ย โคตรเท่ ประมาณนี้ครับบอสลับนะครับเนี่ยพอบอสตายปุ๊บมี damage ใส่เรานะครับ เรียบร้อยครับก็เกือบตายครับแต่ก็ไม่ตายครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ แล้วก็บอสใหญ่นะครับแชงนะครับผมใช้ทีมนี้ครับใช้เพื่อนเป็นเจ้าโซโล vs ลูจินะซึ่งโซโล vs ลูจินะครับกัปตันก็จะเป็นสายของ ม่วงดาบแล้วก็ธงนะครับ แล้วก็ส่วนไม้ตายนะครับก็จะมีการล้างของเกราะสีฟ้าแล้วก็ทหารนะครับมีพวกแท็กหมวกฟางนะครับ3ตัวขึ้นไปนะสามารถล้างลดโจมตีได้ด้วยนะครับผมก็เลยจัดแบบว่าทีมแท็กหมวกฟางเยอะๆนะครับทำให้กด skill และมีการล้างของลดโจมตีได้ด้วยนะ ก็กัปตันผมนะครับก็จะเป็นแฟรงกี้ครับแฟรงกี้5ดาวตัวฟรีนะครับที่ใช้เป็นกัปตันก็เพราะว่าเมื่อเจอบอสปุ๊บบอสจะสุ่มลูกเรือขึ้นมาเป็นกัปตันแทนแฟรงกี้เพราะงั้นก็ใช้ไปก่อน พอเจอบอสปุ๊บก็จะลงมาเปลี่ยนคนอื่นขึ้นไปนะครับแฟรงกี้สามารถล้างของเกราะสีฟ้าได้5 turn แต่เราเจอ7 turn ทำไงล่ะ ก็ไม่ต้องทำอะไรครับเพราะกัปตันของโซโลครับจะมีการเพิ่มจำนวนของการล้างนะครับจาก5เนี่ยเพิ่มไปเป็น7ให้คือจะเพิ่มให้2 turn นะครับ แล้วก็มีเป็นไอ้เจ้าลูฟี่นะครับโรงอาบน้ำนะครับ6ดาวของ Treasure Map Support นะครับก็จะเป็นบลูเล่นะครับของ support นะครับสามารถเปลี่ยนแก้วทั้งหมดของมืดมนนะครับกลายเป็นแก้วตรงสีได้นะเพราะบอสนะครับจะมีการเปลี่ยนแก้วทั้งหมดเป็นแก้วของมืดมนนะครับ มีเป็นนามินะครับนามิคาริน่านะครับก็ เอามาในร่างของนามินะครับทำการล้างของ buff ไม่ตายและก็ล้างของ buff เกราะรุ้งให้นะครับ แล้วก็เป็นพอมสกี้นะครับพอมสกี้เอามาทำการล้างของใบกัปตันและก็โซ่ทั้ง2อย่างเลยนะในกลุ่ม2นะครับส่วนอุซบนะครับ6ดาวของ Treasure Map นะครับทำการล้างของเกราะผ่าครึ่งให้นะครับก็
昔はも っと嘘をぶちかましたもんなのに、今やそれができちまう。
เจอ 3เกราะนะฟ้ารุ้งแล้วก็ผ่าครึ่งก็นามิล้างรุ้งอุซบล้างผ่าครึ่งแล้วก็โซโลเพื่อนทำการล้างของเกราะสีฟ้าให้นะครับ ถ้าหามีตัวใหม่เหรอตัวใหม่ของ5ดาวใหม่นะอย่างซันจิ5ดาวใหม่นะครับใช้ไม้ตายต้องเป็น ซันจิ5ดาวใหม่ใช้ไม้ตายขั้น2ตอนกลุ่ม2ใช้ไม้ตายขั้น1ตรงกลุ่ม3ก็เหมือนกันไอ้เจ้าจินเบกดไม้ตายขั้น1ตรงกลุ่ม2กดไม้ตายขั้น2กดไม้ตายขั้น2ตรงกลุ่ม2ไม้ตายขั้น1ตรงกลุ่ม3นะครับก็กด2ครั้งนะเพราะไม้ต่ำของเขานั้นจะมี2ขั้นนะครับ กดก่อนทั้ง2ตัวกลุ่ม2และกดอีกครั้งหนึ่งตรงกลุ่ม3นะครับประมาณนี้ มาลุยกันเลยครับซึ่งผมใช้ทีมนี้เดี๋ยวมันจะสุ่มเปลี่ยนลูกเรือใช่ไหม ถ้าหากมันไปเปลี่ยนไอ้เจ้าพอมสกี้ขึ้นมาให้รีบปิดเกมและเปิดใหม่นะครับมันจะได้สุ่มตัวอื่นขึ้นมาแทนนะเพราะพี่พอมสกี้นั้นเป็นกัปตันไม่ได้แต่นอกนั้นน่ะ เป็นกัปตันได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้าอาลูฟี่อูซบนามิเคลน่าคือเป็นกัปตันได้หมดเลยนะ และนี่ที่ผมทำก็คือทำการเก็บหลอดของเจ้าโซโลนะครับ คือเผื่อไงเผื่อมันไม่เต็มก็เลยกดยอมเสีย turn หนึ่งแล้วกันจะได้เก็บได้เต็มนะครับกลุ่ม2นะครับเจอกับโบอานะครับ ทำการเปลี่ยนแก้เป็นแก้แพ้ทางสีนะครับมี ล็อกโซ่นะครับ6 turn แหละแต่มีเรือแมรี่เหลือ5 turn ไปกัปตันก็6 turn แหละแต่เรือแมรี่เหลือ5 turn จริงๆเรือแมรี่ก็ไม่จำเป็นนะเพราะพี่พอมสกี้เนี่ยมันสามารถล้างได้6 turn นะครับก็เลยไม่จำเป็นเรือแมรี่นะแล้วก็เป็น แฟรงกี้นะครับแฟรงกี้กดไม่ตายไปครับ นี่ครับล้าง5 turn บวก2เป็น7 turn ครับเกราะสีฟ้าหายไปครับ แล้วก็ตรงนี้กดเป็นไอ้เจ้า ลูฟี่การทำการเปลี่ยนแก้ไปหน่อยครับจะได้มี damage มากขึ้นนะก็ตีปิดฉากด้วยเป็นไอ้เจ้าโซโลนะครับเพราะไม่งั้น damage ไม่มีนะ ก็เปิดด้วยพอมสกี้นะครับเพราะพอมสกี้มันไม่มี damage อยู่แล้วมันเป็นตัวละครที่ใส่มาเพื่อทำการล้างนะไม่ได้อวยของด่านหรือทีมนะครับ แล้วก็ดูจังหวะครับ ถ้าหากมันเปลี่ยนเป็นพอมสกี้ให้รีบปิดเกมนะครับเตรียมตัวนะ <laughs> เปลี่ยนใคร โอ้ปิดเกม เปิดใหม่ครับ เนี่ยเพื่อเมื่อคุณเห็นนะครับว่ามันกำลังจะเปลี่ยนเนี่ยให้คุณปิดเกมเปิดใหม่นะ ทำอย่างเงี้ยจนกว่ามันจะหลุดจากพอมสกี้นะครับคือมันเป็นวิธีแบบบ้านๆที่ คือยังไงอ่ะมันเป็นการแก้ทาง trick เล็กน้อยแล้วกันนะเพราะถ้าหากเราไปหาตัวละครเอามาเปลี่ยนเนี่ยมันยากก็เลยต้องใช้ trick แบบบ้านๆอย่างนี้อาจจะเสียเวลาของการเข้าเกมตรงนี้สัก นิดนึงแต่ มันก็ได้แหละอ่ะเตรียมตัวใหม่ครับ จ้องใหม่ เตรียมตัว นี่ครับเห็นไหมจากเมื่อกี้นี้พอมสกี้ครับเปลี่ยนเป็นลูฟี่เลยครับเห็นไหมมันใช้ได้ครับเป็น trick เล็กน้อยนะที่กับคนแบบว่าขี้เกียจหาตัวเอามาแบบเปลี่ยนตัวนะครับก็ใช้ trick นี้กันไปได้นะครับ เห็นไหมแจมนะ <laughs> แจมนะปิดเกมเปิดใหม่แต่คุณต้องดูดีๆนะกะจะไปดีๆแล้วคุณปิดเลยนะอย่าช้านะครับช้าแล้วจบเลยนะมันกำลังเปลี่ยนมันขึ้นลูกศรปุ๊บให้รีบปิดเหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะครับทำให้ดูแล้วนะ อย่าพลาดนะครับอย่าพลาดนะโอเคมาครับกดนามิครับนามิคาเรน่าทำการล้างไปครับ แล้วก็อุซบครับอุซบทำการ ล้างกรอบผ่าครึ่งไปครับแล้วก็โซโลไม่ตายครับแล้วก็โซโลทำการกดลากลงไปครับจะได้มี การ buff มากขึ้นนะครับ โอเคแล้วก็โจมตีไปเลยครับก็เปิดด้วยโซโลปิดด้วยอุซบหรือปิดด้วยอารูฟี่แล้วแต่ว่า Final Tap อันไหนเยอะกว่ากันนะครับ เห็นไหมง่ายๆเลย ใช้ trick เป็นการ ล็อกหลอกเกมนะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับ treasure map ของเดือนนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามใจให้ผมนะครับเนี่ยสวัสดีครับ